สวัสดีฮะ พบกับรายการวันว่างๆของผมก็งี้แหละนะครับผม วันนี้มากับบรรยากาศชิลๆนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นช่วงหน้าร้อนนะผมเข้า summer เรียบร้อยแล้วนะฮะช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงหยุดยาวสงกรานต์พอดีนะครับผมก็เลยทำให้ผมเนี่ยมีเวลาว่างมานั่งอัดคลิปนะครับผมทำสิ่งที่ควรจะทำมาตั้งนานแล้วนะครับผมอ่ะเกริ่นกันก่อนแล้วกันนะผมใครที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ผมไปนะผมจะประกอบนะผมเจ้าชั้นวางหนังสือชั้นใหม่นี้นะฮะซึ่งพอประกอบมาเนี่ยก็เลยทำให้ผมอ่ะต้องจัดวางหนังสือใหม่หมดนะผมหนังสือที่เคยอยู่ชั้นนี้ก็ต้องโยกมาชั้นนี้ด้วยนะครับผมรวมถึงหนังสือที่ผมมีวางอยู่เนี่ยก็ต้อง ย้ายมาอยู่บนชั้นให้หมดนะครับผมซึ่งไหนๆก็จะต้องย้ายและจะต้องแบบขยับนู่นนี่นั่นแล้วนะผม เราก็มาทำความสะอาดมันเลยซะดีกว่านะผมเพราะว่าหนังสือที่ผมเก็บไว้เนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมากแล้วมันก็ไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นว่างๆเวลาเยอะๆอย่างนี้เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปทำความสะอาดเดี๋ยวเราลองไปดู รายละเอียดของชั้นวางหนังสือที่ผมมีอยู่ก่อนดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคมาเริ่มที่ชั้นบนกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมชั้นบนนะฮะจริงๆแล้วผมเอาไว้วางพวก box set กับพวก standee นะครับผมซึ่ง box set ที่ผมมีเนี่ยตอนนี้ก็จริงๆมีหลายบล็อกนะนี่ก็บล็อกนารูโตะนะครับผมซึ่ง <laughs> เป็นบล็อกนารูโตะแบบ limited นะฮะเพราะว่าไม่มีหนังสือนะครับผม คือซื้อมาแต่บล็อกนะฮะหนังสือยังไม่ได้ซื้อนะผมว่าจะซื้อหลายรอบแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสสักทีนะ การเงินไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับผมต่อมาก็อันนี้บล็อก Death Note นะครับผมอันนี้จริงๆก็มีหนังสืออะไรครบอยู่ข้างในนะผมเคยทำรีวิวไปแล้วด้วยนะเจ้าตัวนี้นะครับผมสามารถดูได้นะฮะส่วนอันนี้ก็ standee นะครับผมก็ได้มาจากดาบพิฆาตอสูรอ้าวไอ้เชี่ยหลุด <laughs> ก็ได้มาจากดาบพิฆาตอสูรเล่มพิเศษสักเล่มนึงแหละเล่มจบมั้งผมจำไม่ได้ว่าเล่มที่เท่าไหร่นะครับผม
ช่วงนี้เนี่ยผมขอเร่งเวลาสักนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปทำความสะอาดแต่ว่าผมดันพูดเกี่ยวกับรายละเอียดหนังสือไปซะเยอะเลย เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้เรื่องรายละเอียดหนังสือเนี่ยเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมค่อยมาเจาะรายละเอียดให้อีกทีนะครับ
ที่อยู่บนนี้นะผมโอ้โหจริงๆคือไม่รู้จะ เริ่มจากตรงไหนเลยอะเอาเป็นว่าอ่ะนี่ก่อนแล้วกันนะในนี้นะผมก็จะเป็นพวกของแถมชิกิชิอะไรพวกนี้นะพวกโปสเตอร์นู่นนี่นั่นนะผมเล็กๆน้อยๆนะฮะอันนี้ก็บล็อกโดเรมอนนะผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะทั้ง2บล็อกเลยนะผมบล็อกตัวฉลองครบ50ปีกับบล็อกตัวประตูเลื่อนนะครับผมปกตินะฮะแล้วก็อันนี้คือหนังสือที่ซื้อมาดองนะผมเนี่ยคือเห็นว่าจำนวนหนังสือเนี่ย น่าจะเกิน20เล่มได้นะที่วางอยู่ในชั้นนี้นะครับผมก็คือ ไม่รู้ว่าจะเอาไปวางไว้ไหนจริงๆก็เลยมาวางกองไว้ตรงนี้ก่อนนะผมบางเล่มก็อ่านแล้วหลายๆเล่มก็ยังไม่ได้อ่านนะผมอันนี้ก็บล็อกดราก้อนบอลเพิ่งทำไปนะครับผมเพิ่งทำ unbox ไปนะฮะแล้วก็อันนี้ <laughs> ตอนหาเรื่องคางูยะแม่งล้มมานะผมก็อันนี้หนังสือที่ได้จากทั้งงานหนังสือการ์ตูนแล้วก็ของเดือนที่แล้วด้วยนะครับผมก็โอ้โหเยอะแยะมากมายนะผมอ่ะอันนี้ก็บล็อกไททันนะผมก็เดี๋ยว เอาไปเก็บไว้ในชั้นอีกนะครับผมอ่ะต่อมา ข้างใต้นี้เนี่ยก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนรู้สึกว่าอันเนี้ยจะมีบีทูมกับเรื่องบอทแลดมึงถ้าผมจำไม่ผิดนะกล่องใหญ่เนี่ยไอ้ด้านบนนี่จำไม่ได้ว่าผมเก็บเรื่องอะไรไว้เดี๋ยวค่อยมาแกะนะครับผม อันข้างบนนี้ก็น่าจะของฟีนิกซ์มั้งผมจำไม่ได้เลยคือแบบมันเยอะมากอะเนี่ยมันมีอีก 2-3 กล่องนะครับผมแต่ละกล่องก็หนังสือก็ยังต่ำก็10 เล่มนะครับผมต่อมาอีกอันโหเกือบลืมนะผมคือเอามาวางไว้บนทีวีนะผมเนื่องจากว่า พื้นที่ตรงนั้นมันไม่พอใช่ไหมก็เลยเอามาวางไว้บนทีวีนะเดี๋ยวยกลงมาให้ดูดีกว่านะผมก็ในนี้นะครับผมจะคือกล่องเนี่ยมันเป็นกล่องเนทเนาะกล่องของเนทนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลย เอาหนังสือของเนทเนี่ยเก็บไว้นะผมก็เรื่องหลักๆเลยก็จะเป็นวันพันแมนนะครับผมที่เก็บไว้นะครับผมก็มีทุกเล่มนั่นแหละฮะแล้วก็มีเรื่องอื่นๆด้วยนะนี่ไงโอ้โห กูหาตั้งนานเล่มที่1เย็ดแม่ก็ว่าอยู่ไปอยู่ไหนออกมาอยู่ในนี้นี่เองนะผมแล้วก็ขอลุกเข้าไปใกล้ๆใจเธอเล่ม2นะผม ดาบพิฆาตอสูรเล่มที่23โอ้อยู่นี่นี่เองกูนึกว่ากูไม่ได้เก็บโถ <laughs> ก็โอ้โหครัวสาวแก้วนะครับผมอีก2เล่มนะโอ้โหคือเนี่ยแม่งคือกระจัดกระจายมากๆเลยนะหนังสือบ้านผมเนี่ยเพราะฉะนั้นเลยจะมาจัดนะผมให้มันเข้าที่เข้าทางสักทีหนึ่งนะโอเคเอาเป็นว่าเราดูหนังสือมาเยอะพอแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะผมขั้นตอนที่1เลยนะฮะนั่นก็คือเราจะต้องโยกหนังสือหรือว่าสิ่งของบนชั้นเนี่ยออกมาให้หมดก่อนนะผมโดยที่ผมเนี่ยจะโยกจากชั้นบนนะผมลงมาชั้นล่างสุดนะครับผมเนื่องจากว่าถ้าเราเอาชั้นล่างออกก่อนเนี่ยชั้นบนมันจะหนักกว่านะผมแล้วจะทำให้ตู้เนี่ยมันเอนลงมาทับเราได้นะผมดังนั้นเราโยกจากชั้นบนเนี่ยลงมาก่อนนะผมไล่ไปทีละชั้นเลยนะผม ต่อมาอย่างที่2นะผมนั่นก็คือตัวของหนังสือเนี่ยตอนเราหยิบออกมาแล้วนะครับผมก็ให้ทำความสะอาดไปด้วยนะผมโดยใช้ ผ้าแห้งนะผมในการเช็ดทำความสะอาดก็พอนะผมอย่าใช้ผ้าชุบน้ำหรือว่าผ้าที่แบบโดนน้ำมาหมาดๆนะผมเพราะว่าหนังสือที่เราใส่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือ1มือ2หรือว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าเราใส่ไว้ในซองพลาสติกนะผมเอาน้ำไปโดนเนี่ยมันจะติดกันนะฮะระหว่าง2เล่มนะครับผมซึ่งถ้าเราใช้น้ำหมดเลยเนี่ยก็โอ้โหติดบานตะไทยเลยนะผมอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวน้ำเนี่ยมันมีความชื้นนะถ้าน้ำมันโดนแผ่นพลาสติกเนี่ยความชื้นมันจะลงเข้าไปยังหนังสือด้วยนะผมจะทำให้ตัวหนังสือเนี่ยได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับดังนั้นก็อย่าให้มันโดนน้ำเป็นอันขาดนะผมก็ใช้ผ้าธรรมดาเช็ดไปเลยนะฮะต่อมานะผมอย่างที่3นะนี้เป็นทริคแล้วกันนะผมก็คือตอนที่เราเอาหนังสือออกมาเนี่ยให้เราเรียงด้วยนะผมโดยผมเนี่ยจะเรียงจากเล่มสุดท้ายนะผมเอาเล่มสุดท้ายออกมาทำความสะอาดก่อนนะผมแล้วก็วางซ้อนไปเรื่อยๆนะผมเพื่อที่ว่าเล่มหนึ่งเนี่ยมันจะได้อยู่บนสุดนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เราเอาออกมานะครับผมก็คือให้เอาเล่มที่มันไม่ได้อยู่บนชั้นเนี่ย ใส่เข้าไปด้วยนะผมเลี้ยงเล่มให้มันไปด้วยนะผมเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้สเปซหรือว่ารู้พื้นที่ที่แท้จริงในการที่เราจะเอาหนังสือเนี่ยไปวางบนชั้นใหม่นะครับผม โอเค ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม
ก็ตามขั้นตอนที่ผมได้บอกไปตอนแรกนะครับผมก็จะไล่ตั้งแต่ชั้นบนลงมาชั้นล่างเลย แล้วก็เล่มไหนที่เอาออกมาแล้วเรารู้ว่ามีเล่มขาดและเรามีเล่มที่มันขาดอยู่แล้วเนี่ยเราก็เอามาเติมให้มันเต็มนะครับจะได้รู้พื้นที่ที่แท้จริงของหนังสือเรื่องนั้นๆนะครับส่วนเล่มไหนที่มันสกปรกนิดนึงเนี่ยเราก็จะเช็ดมันหนักหน่อยเล่มไหนที่ไม่ค่อยสกปรกเนี่ยเราก็ใช้แค่ผ้าขนหนูถูๆก็หายแล้วนะครับผมหนังสือบางเล่มเนี่ยที่ผมเก็บไว้ตอนแรกเนี่ยผมก็ใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็รีดอากาศไม่ดีเนี่ยผมก็เอาออกมารีดอากาศใหม่นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ให้ถุงเนี่ยมันแฟบลงนะฮะแล้วก็ยัดกลับเข้าชั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะมีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับผมส่วนบางครั้งที่ผมเดินวกไปวนมาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะคือผมหาหนังสือบางเล่มไม่เจอนะครับเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันก็กระจัดกระจายอยู่แต่ละกล่องนะบางกล่องเนี่ยมันก็มีเล่มนู้นทีเล่มนี้ทีอย่างละเล่ม2เล่มนะครับกว่าจะเจอแต่ละเรื่องได้นี่ก็เล่นเอาปวดหัวเหมือนกันนะฮะส่วนบางเรื่องเนี่ยเราก็ลืมไปเลยนะผมว่ามีเล่มนี้ไปแล้วหรือบางเรื่องเนี่ยเราก็เพิ่งมารู้ตัวนะฮะว่าเอ้ยเราลืมซื้อไปนะครับผมก็เรียกได้ว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราก็เพิ่งมารู้เอาตอนที่เราเริ่มหาหนังสือแล้วก็มาเรียงกันเลยเนี่ยแหละครับผม
โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็จัดมาแทบจะเกือบทั้งหมดแล้วนะครับผมก็คือเรียงหนังสือที่ทั้งอยู่นอกกล่องแล้วก็อยู่บนชั้นนะครับผมเรียงกันเป็นที่เรียบร้อยเกือบครบนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยผม <laughs> พูดไว้หน่อยแล้วกันคือ ไม่ไหวที่จะรื้อมาทั้งหมดจริงๆนะครับผมคือชั้นเนี่ยไอ้ที่ไม่รื้อเนี่ยคือเป็นแบบว่าหนังสือที่มันจบไปแล้วนะครับผมแล้วก็หนังสือที่มันเขาเรียกว่าอะไรเป็นของสยามอินเตอร์มันเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบว่าไม่รู้จะรื้อทำไมเพราะว่ารื้อไปแล้วมันก็ต้องกลับไปไว้ที่เดิมอยู่ดีตรงนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะแค่เช็ดเอาจากด้านนอกก็พอนะครับผมเพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยมันก็จะมีฝุ่นเกาะแค่ด้านบนนะครับผมกับด้านล่างที่เป็นตรงชั้นหนังสือตรงนี้เฉยๆนะครับผมอ่ะต่อมาเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ box set บ้างละกันนะครับผมการดูแล box set เนาะคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเก็บ box set ไว้ชั้นบนสุดเหมือนของผมเนาะก็พอเก็บไว้ชั้นบนสุดเนี่ยจะเห็นว่าฝุ่นเนี่ยมันจะจับได้ง่ายกว่าพวกหนังสือที่อยู่ในชั้นนะครับผมเพราะว่าฝุ่นเนี่ยมันจะลงได้เต็มที่เลยนะฮะก็จริงๆลงทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะข้างหลังนี่ก็โอ้โห เคอะๆเหมือนกันนะผมแอบเหลืองๆนิดๆเหมือนกันนะแต่จริงๆตัวบล็อกเนี่ยผมซื้อมาเป็นบล็อกมือสองเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นคราบเหลืองอย่างนี้มาติดอยู่แล้วด้วยแหละวิธีการดูแลรักษานะครับผมจริงๆอ่ะผมเคยทำไปแล้วนะไอ้บล็อกเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่าควรจะได้ดูหรือยังเดี๋ยวแปะลิงก์ให้อีกแหละ <laughs> นะครับผมคือไอ้รอบนั้นที่ถ่ายเนี่ยคือมันจะเป็นจุดดำๆดำๆเหมือนเป็นรอยสีรอยแบบขี้ของจิ้งจกอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งอันนั้นเนี่ยผมก็สอนวิธีการไปแล้วนะก็คือใช้แค่ผ้าชุบน้ำบางๆนะครับผมถูๆๆนะฮะก็ออกแล้วนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีรอยเปิดขนาดนั้นนะมันมีแค่ฝุ่นนะผมก็ใช้แค่ผ้าธรรมดานะผมเช็ดนั่นแหละฮะ นี่ครับผมเช็ดแค่นี้เนี่ยพวกรอยฝุ่นรอยอะไรก็ออกไปแล้วนะผมเนื่องจากว่าห้องผมเนี่ยต่อให้มันจะมีฝุ่นเยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบมันไม่ได้มีจิ้งจกหรือว่ามีตัวอะไรที่จะมาทำให้ตัวบล็อกเนี่ยมันเป็นรอยดำรอยด่างได้นะครับผมก็ทีนี้ทำทุกกล่องเลยนะครับผมอันนี้ก็ box set Death Note นะครับผมก็ทำเหมือนกันนะฮะ บล็อกสีดำเนี่ยบางคนคิดว่าเอ๊ะอาจจะสกปรกน้อยนะครับผมแต่มาพลิกดูด้านบนนะผมดู <laughs> เป็นคราบเลยนะผมเนี่ย ใช้แค่ผ้าเช็ดก็ออกแล้วนะครับผมเนี่ยฟื้นนะครับผมใช้แค่ผ้าถูๆแค่เนี้ยก็ออกแล้วนะครับผมเห็นไหมออกแล้วนะครับผมใสๆนะฮะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะผมก็เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดบล็อกให้หมดนั่นแหละผมก็คงไม่ได้ถ่ายไว้ทั้งหมดนะผมเพราะว่าเปลืองเมมนะก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการเอาหนังสือเข้าชั้นแล้วกันนะผมว่ามันมีกี่แบบนะผมมันมีกี่สไตล์นะฮะมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมเอาล่ะต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของการวางหนังสือบนชั้นหนังสือกันดีกว่านะครับการวางหนังสือบนชั้นหนังสือเนี่ยจริงๆมันก็มีอยู่ไม่กี่รูปแบบมากนะครับที่เห็นบ่อยๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 รูปแบบแหละซึ่งแต่ละรูปแบบเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีแรกกันเลยดีกว่าเนาะวิธีแรกที่ผมใช้บ่อยมากที่สุดเลยนะครับผมนั่นก็คือวิธีการวางเรียงเอาสันออกนะครับ การวางเรียงเอาสันออกแบบนี้เนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเป็นที่นิยมมากที่สุดนั่นแหละเพราะว่ามันกินพื้นที่น้อยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการหยิบจับเนี่ยมันง่ายเช่นเราจะหยิบเล่มหนึ่งเนี่ยมันก็หยิบได้เลยนะครับหรือว่าเราจะหยิบเล่ม5เนี่ยก็หยิบได้เลยเช่นกันนะซึ่งข้อเสียของมันเลยเนี่ยก็มีอยู่แค่อย่างเดียวเลยก็คือเรื่องของการไม่ได้โชว์หน้าปกนั่นแหละมันก็จะขาดความสวยงามไปนิดนึงแต่ถ้าพูดถึงเรื่อง performance หรือว่าประสิทธิภาพนะครับผมมันค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะเพราะว่ามันประหยัดพื้นที่นะครับผมแล้วก็หยิบจับง่ายนะฮะ อีกวิธีหนึ่งที่ผมเจอบ่อยมากเหมือนกันนะผมวิธีที่2เนาะนั่นก็คือการวางอย่างนี้ครับ การวางหันหน้าออกแล้วก็เรียงเข้าไปอย่างนี้นะฮะซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะเจอกับพวกร้านขายหนังสือการ์ตูนเนาะเพราะว่าเขาต้องการที่จะโชว์หน้าปกนะครับแล้วก็แต่ละปกเนี่ยอย่างเช่นเล่มหนึ่งมันก็จะเล่มหนึ่งไปทั้งแถวใช่ไหมแต่ว่าถ้าพูดถึงตอนที่เราจะเก็บเพื่ออ่านนะครับมันจะลำบากนิดนึงนะฮะข้อเสียของมันเลยก็คือถ้าเราเรียงกันอย่างเช่นอย่างนี้นะ เนี่ยเรียงกันอย่างเงี้ยเวลาเราจะหยิบเล่ม5นะเราไม่สามารถที่จะแบบหยิบได้อย่างสะดวกเราก็ จะต้องเอาออกมาอย่างนี้นะครับเรื่อยๆเลยซึ่งมันก็ลำบากกว่าชาวบ้านเขานะครับวิธีนี้เนี่ยจึงเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะเก็บหนังสือแบบว่าเก็บตายไปเลยอ่ะไม่ค่อยได้อ่านหรอกอาจจะแบบอ่านแล้วก็เก็บวางไว้แต่ว่าอยากได้หน้าปกสวยๆเนี่ยเอามาโชว์นะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยความประหยัดหนังสือนะมันแทบจะพอๆกับวิธีแรกเลยนะครับถ้าวัดจำนวนนะอันนี้คืออยู่ที่ความลึกตื้นของตัวชั้นวางด้วยนะคือมันก็จะดีกว่านิดนึงถ้าตัวชั้นวางหนังสือของคุณเนี่ยมันลึกนะครับมันก็จะวางออกมาได้เรื่อยๆเนาะแต่ว่าถ้ามันตื้นๆแบบของผมเนี่ยจริงๆวางเรียงกันกับวางแบบเนี้ย มันมีประสิทธิภาพพอๆกันนะครับผมแต่ว่าโดยส่วนตัวก็ยังแนะนำวิธีแรกมากกว่านะฮะ อีกวิธีหนึ่งที่ผมเคยเจอเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการรวมกันของวิธีที่1กับวิธีที่2นั่นเองนะฮะนั่นก็คือการทำอย่างนี้ครับ การวางหนังสือโดยเอาเล่มแรกเนี่ยหันหน้าออกส่วนเล่มที่เหลือเนี่ยก็คือเรียนสันนะครับผมมาด้านอย่างนี้นะฮะซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการโชว์หน้าปกนะครับแต่ว่าก็จะโชว์แค่เล่มแรกเนาะมันจะไม่ได้โชว์เล่มถัดไปส่วนเล่มอื่นๆเนี่ยก็สามารถหยิบจับอ่านได้ปกตินะครับแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อเสียเรื่องของการเปลืองพื้นที่มากกว่านะฮะเพราะว่าอย่าลืมนะครับผมว่าคุณโชว์เนี่ยแค่เล่มเดียวใช่ไหมส่วนไอ้เล่มอื่นๆเนี่ยต้องเอามาเรียงกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับไอ้เล่มแรกเนี่ยมันก็เหมือนกินพื้นที่ของเล่มอื่นๆไปประมาณ 4-5 เล่มได้เลยนะครับรวมถึงอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณอยากจะให้มันวางแบบสวยๆจริงๆนะคุณก็ต้องซื้อแผ่นคั่นนะครับผมหรือว่าแผ่นกั้นหนังสือนะฮะมาลองเอาไว้นะผมไม่ให้หนังสือเล่มแรกเนี่ยมันล้มนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เห็นบ่อยๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะเหมาะแก่คนที่มีชั้นวางหนังสือใหญ่ๆหรือว่ามีชั้นวางหนังสือหลายๆชั้นนะครับผมข้อดีของมันเลยก็คือเรื่องของความสวยงามนั่นแหละแล้วก็ประสิทธิภาพในการหยิบอ่านนั่นแหละครับผมก็ถือว่าเป็นข้อดีไปนะแต่ว่าข้อเสียก็อย่างที่พูดไปนะผมกินพื้นที่นั่นเองนะฮะอีกวิธีหนึ่งที่ผมเจอบ่อยเหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ทำนะครับนั่นก็คือการวางเรียงกันอย่างนี้ครับผม การวางเรียงนอนเนี่ยมันเป็นวิธีที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะในมุมมองผมนะครับผมถามว่าทำไมถึงไม่ค่อย work เพราะว่าเนื่องจากเราเนี่ยวางเรียงกันนะครับผมซ้อนกันไปเป็นชั้นๆเนาะเวลาที่เราจะหยิบอ่านเนี่ยมันหยิบยากเหมือนกันนะครับเช่นถ้าเราจะอ่านเล่ม5นะฮะเหมือนเดิมเลยก็คือมันก็จะต้อง ขยับเล่มอื่นๆขึ้นแล้วก็ค่อยหยิบเล่ม5ออกมาเวลาเก็บก็จะเก็บยากเช่นเดียวกันนะครับและอีกเหตุผลหนึ่งเลยนะที่มันถือว่าเป็นข้อเสียหลักๆของวิธีนี้เลยก็คือการที่วางทับชั้นกันอย่างเงี้ยมันจะทำให้หนังสือเล่มล่างสุดนะครับมันจะเสียหายได้เนื่องจากว่าหนังสือเนี่ยเวลามันโดนหลายๆอย่างเนี่ยกดทับไว้นานๆนะครับผมเล่มล่างเนี่ยมันจะแบนหรือว่ามันจะเสียรูปทรงไปเลยนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะครับผมส่งผลต่อระยะยาวมากๆซึ่งถ้าใครที่มีชั้นหนังสืออยู่แล้วนะนี่ผมอยากแนะนำเลยก็คือวางแนวไหนก็ได้นะครับผมที่ไม่ใช่แนวนอนนะจะวางแนวอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะวางแนวแบบหันหน้าออกอย่างนี้ก็ได้นะครับผมถือว่าเป็นวิธีที่น่าจะดีที่สุดนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการวางชั้นหนังสือนะหรือใครมีวิธีที่มันแปลกแหวกแนวกว่านี้ก็บอกมาได้นะผมเพราะว่าเห็นบางคนเนี่ยเขาก็แบบเอ้ยมีการวางตัวตุ๊กตาเป็นตัวคั่นวางนู่นวางนี่ก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะครับผมโอเคฮะวิธีวางหนังสือเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาหนังสือมาวางต่อแล้วนะครับผมซึ่งก็อันนี้ใครจะวางหนังสือแบบไหนเอาบล็อกเอาอะไรวางขึ้นไว้ข้างบนเนี่ยก็แล้วแต่ตามสะดวกนะอันนี้ก็แนะนำแล้วกันถ้าอยากจะโชว์ตัวไหนมากที่สุดเนี่ยก็วางให้มันสูงๆระดับสายตาไว้นะครับผมถ้าตัวไหนที่แบบว่าเอ้ยไม่ค่อยอยากโชว์เท่าไหร่ปกหรือว่าสันไม่ค่อยสวยเนี่ยก็เอาวางไว้ล่างๆนะครับผมโดยที่ผมเนี่ยจะวางเหมือนเดิมเลยนะก็คือเอาตัวพวก box set พวกอะไรเนี่ยวางไว้ชั้นบนๆนะครับเพื่อเอาไว้โชว์นะฮะส่วนไอ้หนังสือลักพิมพ์เนี่ยก็จะวางไว้ระดับสายตาประมาณนี้นะครับส่วนหนังสือเรื่องไหนที่มันจบไปแล้วเนี่ยก็จะเอาวางไว้ล่างๆเนาะเพราะว่าก็คงไม่มีโอกาสได้อ่านเท่าพวกหนังสือที่วางระดับสายตาอยู่ดีนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปจัดการกันเลยดีกว่าครับ
อย่างที่ได้บอกไปนะครับผมว่าผมเนี่ยจะถนัดการวางสันแบบเรียงออกนะครับเพราะว่าเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับผมแล้วก็จะเรียงไปเรื่อยๆนะฮะหาเล่มที่มันเหมาะนะครับผมว่าเรื่องไหนเนี่ยควรจะอยู่ชั้นไหนเช่นชั้นหนึ่งมีชั้นน้อยเนี่ยเราก็เอาหนังสือที่มันน้อยๆนะครับผมไปวางหรือว่าชั้นไหนเนี่ยมีพื้นที่เยอะเราก็หนังสือที่มันมีจำนวนเล่มเยอะๆไปวางนะครับผมจัด box set เนี่ยก็พยายามหา position ที่ดีที่สุดนะครับเช่นบางเรื่องนี่มีบล็อกคู่เราก็ต้องจับคู่ให้ดีๆนะผมว่าเล่มไหนคู่ไหนควรไปอยู่ตรงไหนนะครับผมแล้วก็ระหว่างเรียงไปเนี่ยก็ทำความสะอาดไปด้วยนะครับผมบางเล่มเนี่ยที่มันจำนวนเล่มเยอะๆเนี่ยก็ยัดแยกไว้นะครับผมบางเล่มที่มันมีจำนวนน้อยๆเนี่ยเช่น 4-5 เล่มแล้วก็เอาไปยัดอยู่ในโซนเดียวกันนะครับผมจะได้มีพื้นที่เหลือเยอะๆนะครับผม ส่วนเล่มไหนที่จบๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกครับผมก็จะไปวางไว้อยู่ชั้นล่างนะครับผมเพื่อที่จะได้เอาพื้นที่ตรงชั้นบนเนี่ยไว้โชว์เล่มที่เราอยากโชว์นะครับผมเช่นหนังสือหายากหรือหนังสือที่มัน limited มากๆนั่นเองนะครับ
แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเห็นนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยผมจัดหนังสือนะฮะ เรียบร้อยหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไล่จากชั้นบนไปเลยดีกว่านะฮะว่าชั้นบนเนี่ยผมพยายามที่จะเอาไว้วางพวก box set ต่างๆนะครับผมซึ่งก็จะมีเนี่ยบล็อกนารูโตะนะบล็อกดราก้อนบอลนะครับผมแล้วก็อันนี้ที่พิเศษเลยนะก็คือบล็อกโดเรมอนนะครับผมคือบล็อกโดเรมอนเนี่ยถามว่าทำไมถึงมาวางตรงนี้นะจริงๆมันแอบเสียวๆอยู่เหมือนกันนะผมคือเนื่องจากว่าคุณฟิลเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยทำไมตรงแกนกลางเนี่ยมันดูโหวงๆเนาะข้างหลังเนี่ยมันจะโล่งๆใช่ไหมครับผมดังนั้นเขาเลยแนะนำว่าเฮ้ยเอาบล็อกโดเรมอนที่มันแบบหนักๆเนี่ยมาวางไว้ไหมเพื่อจะได้เป็นคล้ายๆแบบว่าจุดศูนย์กลางนะผมระหว่างชั้น2ชั้นนี้นะซึ่งไอการทำแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกหรือเปล่านะนี่ก็เสียวๆว่ามันจะตกมาเหมือนกันนะครับผม แต่มันก็อยู่นะคือพยายามเขย่าแล้วนะผมพยายามอะไรแล้วนะก็ ไม่ร่วงนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวยึดเป็นตัวถ่วงของทั้งสองฐานไปนะครับผม ต่อมาก็คือตัวของ box set ไททันนะครับผมซึ่งก็จะมีทั้ง2บล็อกนะมีบล็อก1กับบล็อก2นี้นะครับผมจริงๆอยากจะแอบโชว์ข้างหลังด้วยนะแต่แบบว่าแอบเสียดายมันไม่มีมุมให้โชว์จริงๆนะครับผมต่อมาก็คือบล็อก Death Note นะผมจริงๆบล็อก Death Note เนี่ยผมพยายามที่จะเอามาวางไว้ข้างบนบล็อก ผ่าพิภพไททันนะแต่ว่าเนื่องจากว่าข้างหลังเนี่ยมันไม่ได้ชิดกับกำแพงนะครับผมจะเห็นนะว่าเป็นอย่างนี้นะคือถ้าไปวางไว้เนี่ยมันก็เสียวว่ามันจะพลิกร่วงมาฝั่งนี้นะครับผมก็เลย เอาวางไว้แบบซ่อนไว้ข้างหลังนี้อีกทีนึงเลยแล้วกันนะครับผมไม่ต้องวางไว้ข้างบนนะฮะ ทีนี้มาดูชั้นรองๆกันบ้างนะผมอันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่ผม เรียกได้ว่าจบแล้วนะผมก็จะมีตัว box set ด้วยนะรักลับๆนายหมากับน้องแมวกับเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้านะผมแล้วก็ เรื่องอื่นๆก็ไล่เรียงมานะครับผม ทีนี้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะผมคุณจะเห็นว่าผมเนี่ยวางหนังสือแบ่งเป็น2ฝั่งนะผมก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนาะฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นหนังสือการ์ตูนที่เรียกได้ว่ามีจำนวนเล่มเยอะพอสมควรนะครับผมแล้วก็คาดว่าน่าจะยังมีต่อเรื่อยๆด้วยนะฮะผมเลยเหลือพื้นที่ตรงนี้นะครับผมไว้ให้หนังสือเล่มอื่นๆนะครับผมของเรื่องฝั่งซ้ายเนี่ยได้เก็บต่อนะครับผมซึ่งไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีทั้งสารภาพรักคุณคังอุยะนะผมสลามนะแล้วก็ สะดุดรักยายแฟนเช่านะผมข้างล่างนี้ก็เป็นเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะฮะ ซึ่งก็เรียกได้ว่า เป็นการ์ตูนดังทั้งนั้นเลยนะครับผมที่มีเล่มต่อออกมาเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเหลือสเปซไว้ให้นะครับผมส่วนฝั่งขวานี้เนี่ยก็จะเป็นพวกหนังสือเล่มเล็กๆที่เพิ่งออกมานะครับผมเช่นอุซากิจังนะผมขอลุกเข้าไปใกล้ๆใจเธออะไรอย่างนี้นะผมสาวลืมแว่นรักจากแฟนสาว100 คนอะไรประมาณนี้นะผม บูพีลงบูพีเลียดหนุ่มเย็บผ้าก็คือ มันเพิ่งออกมาจำนวนยังไม่ถึง10เล่มอ่ะผมก็เลยแบบว่าเอ้ยเอามาวางไว้ฝั่งขวาก่อนนะผมคือถ้ามันจะเติมเนี่ยมันก็เติมได้ง่ายนะครับผมเติมได้เรื่อยๆนะผมเพราะว่าจำนวนเล่มมันยังน้อยอยู่นะฮะแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยก็คือชิดซ้ายไปเลยนะผมถ้ามีเล่มใหม่ๆเติมขึ้นมาก็เติมใส่ตรงนี้ไปนะครับผม ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เรามีหนังสือเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องมานั่งขยับเลื่อนเล่มนู้นเล่มนี้ไปนะครับผมก็มีพื้นที่ให้พอๆนะผมแต่ว่าข้อเสียของมันก็จะไม่สวยนิดนึงเนาะเพราะว่าหนังสือมันดูไม่เต็มชั้นนั่นเองนะผมก็เหมือนอาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะผม ซึ่งชั้นนี้ก็เรียกได้ว่ามีหนังสือรักพิมพ์แทบจะทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นหนังสือรักพิมพ์เกือบทั้งหมดเลยนะฮะจะมีแค่ชั้นล่างสุดนะครับผม2ชั้นล่างสุดกับ ชั้นบนนะครับผมที่จะเป็นเรื่องอื่นนะฮะ ทีนี้มาดูอีกชั้นหนึ่งนะครับผม ชั้นนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมครับผมก็แยกหนังสือที่มีเล่มต่อเนี่ยเยอะๆไว้ฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาตรงนี้เนี่ยจริงๆก็ อย่างกิแกนเนี่ยก็เหมือนจะมีเล่มต่อนะแต่ก็ไม่เห็นออกมาสักทีก็เลยเอามาวางไว้ฝั่งขวานะผมเพราะรอนานมากรักไร้เสียงอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่จบไปแล้วนะผมจริงๆควรจะวางไว้ขวาสุดเนาะแต่เดี๋ยวค่อยเรียงใหม่ทีแล้วกันนะผม ยายตัวแสบแบบน่ารักนางาโทโร่นะผมอันนี้ก็จริงๆยังมีเล่มต่อไปเรื่อยๆเนาะก็เดี๋ยวไปเก็บเล่ม9กับเล่มล่าสุดที่กำลังจะออกนะหรือจริงๆก็ออกแล้วนะผมเล่ม11นะครับผมต่อไปด้วยนะฮะ ต่อมาชั้นล่างนี้ก็จริงๆก็โอ้โหอันนี้เรียกได้ว่าเป็นชั้นที่หนังสือการ์ตูนจบแล้วทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือมีดาบพิฆาตอสูรเนาะมีโอเลโมโนกาตาลินะครับผมแล้วก็เล่มย่อยเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะผมก็จริงๆมันเหลือพื้นที่อีกนะฮะตรงนี้ก็ว่าเดี๋ยวถ้ามีหนังสือเรื่องอื่นที่มันแบบจำนวนไม่ได้เยอะมากและจบไปแล้วเนี่ยก็จะเอามายัดไว้ตรงนี้เหมือนกันนะผมเป็นพื้นที่ที่แบบเหลือทิ้งไว้เฉยๆนะฮะ ต่อมาข้างล่างนี้นะครับผมอันนี้ถามว่าทำไมถึงต้องเว้นไว้อย่างนี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยกินทามะนะผมจะเว้นที่ไว้กินทามะเรื่องเดียวเลยเพราะว่ากินทามะเนี่ยจริงๆมันมีรู้สึกจะจบเล่มที่70กว่า70 78ประมาณนั้นนะครับผมก็จำไม่ได้เนาะซึ่งก็ถ้านับจำนวนแล้วเนี่ยเหลืออีกประมาณแบบ10กว่าเล่มเลยนะผมเกือบ20เล่มนะผมก็เลยอ่ะเว้นพื้นที่ไว้นะผมเผื่ออนาคตเนี่ยได้เก็บแน่ๆนะครับผมก็เลยไม่อยากจะต้องมานั่งเสียเวลาเลื่อนนู่นเลื่อนนี่ใหม่นะครับผมส่วนฝั่งขวาตรงนี้เนี่ยจริงๆก็มีเรียวกันนะที่ยังไม่จบแต่ก็เรียกได้ว่าออกมาปีละเล่มนะครับผมก็เลยแบบว่าอ่ะก็วางไว้นะครับผมไม่ได้ใส่ใจอะไรปีละเล่มอยู่แล้วนะคงไม่ขยื่นไปมากกว่านี้นะผม ต่อมาครัวสาวแก้วนี่คือจบไปแล้วนะผมก็เพราะฉะนั้นก็สบายๆไปชิวๆนะผม ฝั่งนี้ก็กินธรรมะทั้งเซตเลยนะครับผมต่อมาก็พวกรีบอร์ในพวกตรงนี้เนี่ยก็จริงๆไม่ได้มีอะไรที่พิเศษนะผมหนังสือมันจบหมดทุกเล่มเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยวางทิ้งไว้เฉยๆได้นะครับผม ก็จริงๆขอสรุปหน่อยแล้วกันนะครับผมการจัดชั้นหนังสือรอบนี้นะทำให้ผมได้พบอะไรอีกหลายๆอย่างนะผมอย่างที่บอกไปตอนที่ทำคลิปประกอบชั้นวางหนังสือเนาะว่าจริงๆหนังสือบ้านผมเนี่ย นับรวมๆตรงนี้ก็น่าจะถึงเกือบพันเล่มได้นะครับผมแต่ว่าชั้นวางหนังสือเนี่ยก็ยังพอนะครับผมใครที่คิดว่าเอ้ยชั้นวางหนังสือมันจะไม่พอหรือเปล่าบ้านผมมีหนังสือเยอะแยะเลยนะจริงๆก็ แค่2ชั้นนี้ก็ถือว่าเก็บได้อีกเยอะแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องใหม่เปิดมาอีกเนี่ยผมก็คงต้องซื้อชั้นวางหนังสือเพิ่มอีกนั่นแหละนะฮะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็คือการที่ผมเนี่ยได้รู้จำนวนหนังสือนะฮะที่แบบว่าผมขาดไปนะผมอย่างเรื่องเนี้ยนางาโทโร่เนี่ยผมขาดไปนะผมเล่มที่9เนี่ยก็ ข้ามไปได้ไงก็ไม่รู้นะผมทั้งที่ตามอ่านอยู่ตลอดเลยนะแต่ก็เผลอข้ามไปได้นะผมหรือไม่ก็จริงๆผมอาจจะทำเล่มที่9หายไปก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันนะผมก็เดี๋ยวเป็นว่าค่อยไปหาซื้ออีกทีนึงแล้วกันนะผมแล้วก็อย่างเนี้ย โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนะผมโคโนซึบะเนี่ยก็จริงๆก็ขาดอีกหลายเล่มแล้วก็ลืมไปเลยนะว่าต้องเติมนะครับผมเพราะว่ามันขาดเล่มแบบเล่มเล็กเล่มย่อยไปนะครับผมอ่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะผมของการที่เราได้มาจัดหนังสืออย่างนี้นะครับผมนั่นก็คือ <laughs> พื้นที่ตรงนี้ผมโล่งเลยฮะ จากแบบอะไรก็ไม่รู้สุมเต็มไปหมดนะผมก็กลายเป็นโต๊ะโล่งๆนะผมก็เดี๋ยวจะเอาไว้นั่งทำงานนะครับผมหรือว่าเอาไปวางของอย่างอื่นนะผมเพราะว่าของในห้องผมเยอะมากนะครับผมอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่ามันเคลียร์โต๊ะไปแล้วใช่ไหมไอ้ใต้โต๊ะนี้ก็เคลียร์นะครับผม ซึ่งมันก็คือ <laughs> ลังกระดาษพวกนี้นะผมเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับผมถ้านับรวมแล้วเนี่ยโอ้โหประมาณ 7-8 ลังได้เลยนะผมที่ผมเคยเก็บเอาไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเมื่อก่อนแบบ ปล่อยให้มันคาราคาซังได้นะผมสุดท้ายก็ ยอมสักทีนะครับผมซื้อชั้นวางหนังสือมาใหม่ก็จะจัดนะผมไอ้พวกกล่องพวกนี้ก็คงโยนทิ้งไปนะผมอ่ะก็เอาเป็นว่า ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะการจัดชั้นวางหนังสือนะผมก็ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะผมหลายๆช่วงเนี่ยอาจจะถ่ายแล้วเวียนหัวนิดนึงนะก็ขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ